วันเกิดน้ำปั่น
น้ำตา
พูดมาก่อนนะคะ
โอ้โหเต็มที่
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้วันเกิดน้ำปั่นพูดก่อน
อื้อหือ
น้ำปั่นคำเดียว
โอ้ น้ำปั่นเดี๋ยวยายเอา
ขอให้หนูไม่มีทุกข์ไม่มีโศก ขอให้หนูหายเร็วๆ สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กด
พอีแล้ว
ของตายาย นะคิว นะวิน พ่อแม่ ค่ะ สามขวบแล้วค่ะ
หันมายิ้มหันมายิ้มกันนะน่ะ
ค่ะอาหันมายิ้มหน่อย
เอ็งจองจ้ำโอ้โห
อ่ะ เป่าแล้วนะ อู้
อ้าวไม่ happy birthday เลย
เอาร้องยังไม่ร้องเพลงเลย โอ้โห แย่เลย
ไหนไหน
จุดไหมจุดไหม
ไหนจุดไฟจุดไฟ
โอ
ตลกว่ะ
้
ไม่ work เลยไม่ work เลย โอ้ ร้องเพลงกันดิ ตาสมอ่ะ ตาสม อ่ะ อ่ะ เอาแล้วนะ มานี่ตาสมมานี่แล้ว
Happy birthday to you
Happy birthday to you ร้องด้วย
ร้องเลย
ร้องดิหนูร้องด้วย
Happy birthday to
เอ็ด
To you
you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you เย้เอาเป่าเลยลูก
เก่ง
เอาเปล่า
เป่าเลย อุ้ยแม่ไม่ต้องเป่าเลย
โอ้เก่ง โอ้โหเก่งอีกทีนึง
อีกรอบหนึงเย้
ตบมือ
เย
ตบมือด้วยตบมือด้วย
้
หนูตบมือด้วยเออนั่นแหละ
อ่ามาวินเปิดไฟ
อ่า ขอบคุณนะคะ บอกขอบคุณ ขอบคุณตังจุ๊บจุ๊บจุ๊บยายก่อน
ขอบคุณนะวิน
จุ๊บยายก่อนนะคะ
จุบยายจุบยายอ่ะเดี๋ยวค้างไว้
จุ๊บยาย เดี๋ยวค้างไว้ค้างไว้ลูก อืมอาตาค่ะ ตามานี่ค่ะ ตาค่ะ
เอาเร็วตาสมเดี๋ยวจุบตาก่อนจุบตาก่อน
ตาสมเดี๋ยวจุ๊บตาก่อน ตามา
มา
ตายยัง
นี่
เร็วจุบตา
เรียกตาก่อน
นะ
ก่อนจุบตาสมก่อนจุบ
อ่ะจุ๊บตาสมก่อน
นะ
ตาสมก่อน
ลูกจุ๊บตาสมก่อน จุ๊บก่อน
เดี๋ยวค้างไว้ค้างไว้
ค้างไว้ค่ะ
โอเค
อืม
อ่ะจุ๊บแม่ยังอ่ะ
จุ๊บแม่ก่อน
จุ๊บแม่ยัง
โอ้โหมันจะได้ดิ
จุบค้างไว้ค้าง
พ่อยังถามดิ
โอเค
จุ๊บพ่อยังอ่ะ ยังไม่จุ๊บพ่อเลย
จุบพ่อยังอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
จุบพ่อก่อน
โอ้ย เดี๋ยวอ้วก
อ่ะจุ๊บพ่อจุ๊บ อ่ะจุ๊บพ่อจุ๊บน้องวินแล้ว
โอ้ย จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อก่อน
ถามพ่อก่อน
จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อก่อน
จุบพ่อ เจอค้างไว้
ค้างด้วย
ค้างไว้สิ
ด้วย
ค้างไว้สิลูก
เอามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อือหือ
หนึ่งสองสามโอเค
อ่า จุ๊บ จุ๊บนักคิวอ่ะ
ขึ้นไปกอดคอน้องคิว โอ้โห
อ่ะ จุ๊บนักคิวนะคะ
นะ
เร็ว
จุ๊บ
จู่โจม
อ่าค่ะอาจุ๊บนวินนะ คนสุดท้ายแล้วลูกคนสุดท้ายแล้วลูก
จะได้กินแล้วลูก อ่ะเดี๋ยวค้างไว้ค้างไว้โอเค โอ้โห
โอเคค่ะ
อ้าว
ทีนี้ ตาหนูแล้วนะ
ตาเนอะ
ตาหนูละ
วนเวียนมาเยอะแล้วนะเนี่ย
เฮ้
จะจิ้มจะจิ้มตรงไหน
ย โอเคยังโอเคแล้วนะคะ
ไหนหันมายิ้มกันนะหน่อยเร็ว
โอ้ย อันยิ้มกันนะคิวหน่อย
โอ้ยเรียงเลย
เอามีดมาตัดเอามีดมาตัด
อารมณ์ดีแล้วเว้ย อารมณ์ดีแล้ว
เอามีดมาตัด